เออ
อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้
ป๋าพ่อด้วยข้าวคอมโบให้กำลังใจเวลา
ให้หัวหน้าจัดงานเพลงสนุกสัก 3-4 เพลง
ได้
ได้ไหมหัวหน้า
เอ้ยเมื่อกี้ชื่อวงอะไรนะ
ฮะอยู่ไหนแบก
อยู่ไหนเมื่อกี้อ่านเป็นยูนิค
อยู่นี่
นี่
ไม่ใช่น้ำแข็ง
สหายสุราข้างหน้าบอกอยากได้ยูนิค
มันก็ได้อยู่นะ
เอ๊ะคุณฝน
ครับผม
ไหนๆก็มากับยูไนท์ เพลงช้าๆสักท่อนหนึ่งเอาไหม
เพลงอะไรครับ
ล่องเรือหารักร้องได้ไหม
พอได้นิดหน่อยอาจารย์เล่นได้ไหม
ได้ไหมได้ไหม
ถ้าอาจารย์เล่นไม่ได้อาจารย์แกว้งแกว้งมา
ล่องเรือหารักสักท่อนหนึ่งฮะสักท่อนหนึ่งครับ
คีย์อะไรนะคีย์อะไรนะ
F sharp B flat minor 3D
เฮ้ยไม่ใช่
แกว้งมาอาจารย์เดี๋ยวพดร้องก่อน
ลองเอาคีย์ไหนวะเนี่ย
เฮ้ย
เอาคีย์นี้
ให้เขาขึ้นก่อนสิ
เอาเลย เอาสักก้องแก้งก็แก้งมาก่อน
โอ้โห เดี๋ยวไป 200
ณแหล่งนี้ที่พักจิตณแหล่งนี้มีมิตรที่รู้ใจ
โอ้โห
ไม่ร้องก็ไม่ได้พี่แอดให้รางวัลมาแล้วด้วย ลองเรือมาหารัก สักคน
โอ้โหเพราะเสียด้วย
รวยหรือจน ให้ใจรักแน
ร้องก็เก่งเมียไม่น่าจำได้
่ ติดยานน้ำและร้อยรำเว สอดสายทะเล หายิ่งรักจริง หนึ่งนาง
เดี๋ยวพอครับพอ อาจารย์พอครับ
มันเป็นไงหัวหน้า
ที่คุณร้องกันมาเนี่ยมันผิดมาตั้งแต่ต้นแล้วนะ
เอ้าทำไมอ่ะ
นี่มันเนื้อของพี่เอล
ไม่ใช่เนื้อนี้
มันเป็นเนื้อไหน
มันมีเนื้อไหน
อ่ะอาจารย์ลองขึ้นมาอ่ะเปิดขึ้นมาเหมือนเดิมครับ
อีกท่อนหนึ่งอาจารย์
ไอ้ฝนทักทายฝรั่งเลยดิ
ฮัลโหลยูไปยูฟาวี
<laughs>
นี่กับฝรั่งเยอะ
มาฟังเนื้อต้นฉบับ
ใช่แล้ว
ของแท้มาเนี่ย
ของแท้เลย
ของแท้เลย
เพชรหลีเพชรหลี
ลงเรือมาหามาดูด
โอ้โห ขาสั่น
เพชรหลีนะ
ดูดทุกวันจนตาลืม
โอ้เล่นเยอะไปหน่อย
พี่เอาไหม
ให้ฝรั่งนะ
ผมให้ครึ่ง
ไม่ได้พูดไม่ได้พูดโอเค
หนึ่ง แบ่งคนละครึ่ง แล้วเราไปดูดสองคน เอาแต่เพียงเท่านี้ครับเอาแต่เพียงเท่านี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราขังรวมแน่ๆ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเจ้
Hello, hello you, my friend.
ไม่เป็น
Where you come from?
โอเค
Norway.
โอ
Okay,
รอไป
้
lady Thailand. Very good. ป้าป้าป้า
Very good.
yes, okay.
ไอ้ป้ามันไม่ต้องบอกเขาเขารู้
อ๋อเหรอ Hello you tip tip money. โอ้ tip money 1,000 โอเค
โอ้โห
ไม่ให้ไอ้เหี้ยฝรั่งขี้เหนียวเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ไอ้นี่ขอรางวัลนั้นฝรั่งอ่ะหัวหน้าจัดเพลงมันต่อเนื่องกันไปครับ
อ่ะ เมื่อกี้แดนเซอร์ข้างล่างอยู่ที่ไหนครับ
อ่ะขอพร้อมยังพร้อมยัง
แดนเซอร์เมื่อกี้อ่ะแดนเซอร์ครับขออนุญาตนะฮะ
เรียนเชิญครับ
อ่ะช่วงนี้กันจังหวะสามชากันหน่อยแล้วกันนะครับเย้ สาวเมืองกาญว่าไงแล้ว
ขอบคุณยูไนท์แบนด์ครับ
ไปโดนเขาหลอกอีกแล้ว น้องแก้วมีคน อ่อนเคยช้ำใจ อยากให้เพลงต้องมาโศกา น้ำตาเล็ดนึกว่าผิดคอยนะ ไปโดนเขาหลอกอีกซ้ำ น้องไม่จำไม่มา อย่าไปลงเพลอกับเงินเขา ที่คนรักจริงกลับทิ้งฉันต้องมาดังช้ำใจ ติว่าพี่จนจนจนดีแล้วเศรษฐีเป็นไงเขาหลอกเขาชมจนสมหรือไทยเขาหลอกเขาลวงโอ้ยแม่พวงมาลัยเธอ มันสะใจไม่น้อย กลับมาเถิดโปรดพี่ รักพี่นี้ พี่ยอมรับเด็กเขาเองรอ ลูกคนหูดีถ้าไม่มีพอแต่พี่จะขอรักพี่
พวงมาลัยนะครับอุดหนุนกันได้ร่วมบุญกันได้พวงมาลัยการกุศลนะ
ตอนนี้ยูยันเยอะเดินทางมาถึงแล้วรอแป๊บเดียวนะครับ
ติว่าพี่จนจนนี้แล้วเศรษฐีเป็นไงเขาหลอกเขาชมจนสมหรือไทยเขาหลอกเขาลวงโอ้ยแม่พูดมาลายเธอ มันสะใจไม่น้อย กลับมาเถอะเธอคนดี เพราะรักพี่นี้ ถ้าพี่ยอมรับเป็นเขาเองรอ ลูกคนหัวปีถ้าไม่มีพ่อแล้วพี่จะขอรับเอง
สนุกสนานครับกับไชโย ธนาวัฒน์ครับ มาข้างหน้าได้นะจ๊ะ เอวดีเสียด้วยด้านหน้า
เอาเร่งจังหวะขึ้นมาอีกนิดหนึ่งครับสามชาไป
รับรางวัลจากท่านผู้ใหญ่คนสวยครับผม
ช่างเถอะคนงามขอไปตามและตามวาสนา ที่ไม่มีปริญญาทั้งตาละมองหาก็เมื่อ ลืมได้ลืมไป ลืมไปและลืมได้ก็เธอ ที่จนคนไร้เงินเธอยังตอบและน้องบอกว่าโส บอกกับคนจนละน้ำตามนเจ้าบ่นว่าเป็น พ่อคนมีขี่เบน มือเย็นละใจตาโต ชื่นอกชื่นใจ ชื่นใจละพวกไอ้เป็นโส ตกเย็นทางเบนโช โอ้อย่างนี้ถึงพื้นที่ชาวนา แม่ปูไข่ไก่ลงแล้วคงไม่ไข่เต็มท้อง ไข่ไปตามลำคลองตามนอละลอยลงทารา ไข่ทอดเต็มตัว เต็มตัวละพวกพ่อไปนา หากอายและชายนาแค่ผู้จ้างเป็นดารา และเกื้อหนุนบุญแรง แม่นายใจลง จากดวงหวังจะส่องแสง ถูกกินจนสิ้นแรงแสงเลยนอนนอนตามซอยโซ โซ สิ้นสุดทันทีน้องมีละพวกไปดา แต่ดอกทอก็ว่าให้ทานและเกื้อหนุนบุญแรง แม่นายใจเลย จากคนระวังจะส่องแสง ถูกกินจนสิ้นแรงแสงเลยน้อยนอนตามซอยโอ้โอ้
ขอบคุณท่านผู้ใหญ่คนสวยในสมัยหน้ายกให้เป็นกำนันเลยขอบคุณผู้ใหญ่ครับ
ไหนใครยังสอดส่งเสียงมาแล้ว คนงามที่ตามพระเจ้าน้องเจ้า ดังเงาเขาคอยปกป้องพ้องภัยเดินตามเจ้าหันมาทำยิ้มให้ ดวงใจพี่นั้นโดนดีติดชูตากลมเจ้าคมเหมือนดังคม สบตาเหมือนดังภาพผิดหวัง แก้มแดงเหมือนดังน้องแทงน้อง บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด โอ้โอ้นวลน้อง เอาของเจ้าหัวเจ้า อยากเป็นแฟนของเจ้าได้หรือไม่จะส่งน้องเรือก็จะโดน หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เธออาจจะเธอไม่ตาผู้ตาสา บุญพาไม่วาสนาของพี่ คงดีน้องคงจะมีเสน่หา เพียงเขาคงจะควงน้อง พี่จอดเหมือนคนจอดตัดรัก หากเมาเขาช่วยน้องยาวคุณค่า การดาพี่ขอมาอยู่ด้วย โอ้โอ้นวลน้อง ขอตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องยาวได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดน ว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรม น้องคงไม่ทำให้กลัวเจอเธอไม่กล้าพูดจาสา บุญพาไม่วาสนาของ คนดีน้องคงจะมีเสน่หาคนเพียงเขาคงจะควงน้องออก พี่จอนเหมือนคนจรตัดพลัด หากเบาเขาช่วยน้องยาวคุณค่า การดาพี่นี่ขอมาอยู่ด้วย
ปรบมือดังๆให้กับไชโย ธนาวัฒน์ครับผม
ขอบพระคุณมากครับหมดรอบ
ไอ้หนุ่มเมืองเพชรคนโก้นะครับ
แม่ เห็นพี่ตักนักเพลงนี่ผมนึกถึงลำวงชาวบ้านเลยนะเนี่ย
เออ